ว่าไงครับทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับลุง <laughs>
อะไรเนื้อปุ่น
ฮะ ตกใจเหรอ เมื่อกี้วิ่งเข้ามาตกใจเลยนึกว่าแอบดูต้นทางอยู่ นี่มีพิรุธนะเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆตำรวจขี่เข้ามาวิ่งหนี มีพิรุธไหม
แต่หนูไม่ใช่คือใครยาเสพติดนะ
<laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เครือข่ายยาเสพติดใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ว่าเนี่ยเมื่อกี้ทำท่าทีมีพิรุธตำรวจเข้ามา วิ่งหนี เรียนที่ไหนเนี่ยตัวเล็ก เรียนที่ไหนครับ
ทดสอบ
ทสอง กี่ขวบแล้ว
10
10 ขวบ แถวนี้มีของให้ไหมเนี่ย มีขโมยไหม
ไม่ค่อยมีนะ
มีขโมยไหม
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่ก้นซอยอยู่อะ
ขโมยอะ
มัน
จริงเหรอ
มีอยู่ก้นซอย
เราเคยเห็นนะ
แต่ว่าเขาก็หายไปนานแล้วนะ
อ๋อไม่มีแล้ว แล้วมีของให้ปะล่ะบ้านเรามีของให้ไหม
ไม่มีนะ
เจอตำรวจจะวิ่งหนีดิพี่ก็ตกใจดิเดี๋ยวพี่จะวิ่งตามแล้วนะมึงแก
เฮ้ย
<laughs> โอเคพี่ไปแล้ว